เออ สวัสดีจ้า ตอนนี้นาวินอาบน้ำเสร็จแล้ว เปลี่ยนชุดใหม่แล้วนะครับ ตอนนี้นาวินเป็นไงครับ สดชื่นหรือยัง สดชื่นยังครับ เออ สดชื่นแล้วใช่ไหม เออ เป็นไง อันนี้อาการอะไร ฮะ อาบน้ำแล้วสดชื่นเลย ฮะ สดชื่นใช่ไหม สดชื่น เออ ไหน เออ อันนี้ อ่ะ น้ำเย็นไหมครับ น้ำเย็นไหม อ๋อ อ๋อ อาบน้ำเสร็จแล้วก็จะเป็นอย่างเงี้ยนะ หิวนมไหม หิวนมไหม หิวนมไหมครับ ฮะ หิวนมไหมครับ หิวนมไหมครับ อ๋อ เออ หิวใช่ไหม อ๋อ อืม ให้พ่อป้อนไหม พ่อป้อน พ่อเอานมมาเลยนะ เออ อ๋อ อยากกินนมแล้วใช่ไหม น้ำเย็นไหม พ่อถามหน่อย น้ำเย็นไหม ฮะ เย็นไหม น้ำเย็นไหม เออ อ๋อ อ๋อ เออ อ่ะ อ่ะ โอ้ อืม ขนาดนั้นเลยเหรอ อืม งั้นนาวินขอไปกินนมก่อนนะครับ เออ ครับ ได้ครับ ได้ครับ ได้ โอเค โอเคครับ โอเค เออ นาวินขอไปกินนมก่อนนะครับ บ๊ายบาย